ถามคืออะไรจ๊ะ
ความถาม
ถ่ายเอาพี่คนสวย เนาะ
แซ่บไหมยาย กินยังน่ะ มะขาม
ถามกระหม่อมค่ะ
แกง อีหยังนะ แกงบอลนะคะ แกงบอล
นะคะคนสวย
ข่าทั้งป่ามารวมอยู่ในถ้วยนี้ นี่ลาบเทา อันนี้นึ่งปลา อันนี้ ผัดฟักแมวนะคะ เราก็มีทีมงานนะคะ สาวสวยนะคะ จากนางเอกของช่องเรียวนะคะ
จ้า
อันนั้น
เมื่อวานนี้ไปงมปลา
อันนั้นช่องคุณนายแอ๋วนะคะ อันนี้ก็คนสวยนะคะ ลูกของนางเอก ลูกของนางเอกค่ะ ทีมหางเส้น ไอ้ป้องอันนี้ อันนั้นเจ๊ใจแห่งสาวสวยแห่งตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านม่วงนะคะเมียตะเขียน ก็กับข้าวก็ประมาณนี้นะคะ
แม่นตอดมือรถให้ในกล่องเลย
แซ่บเด้อต่อยเด้อจะกินเพื่อได้อีหลานางงามเด้อ
บ่ไปรับอัน
กินเผื่อนะจ๊ะ
มงบอลลูน
มันละโอนเด้
เออ